สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น่าจะพาทุกคนมาปั้นก้นปั้นซิกแพคโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยเชื่อเปล่ายังไงไปดูกันนะ ค่ะทุกคนตอนเนี้ยมันก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ คือนวัตกรรมก็อะไรๆก็ล้ำหน้ากันไปหมดเลย คือตอนเนี้ยจะบอกว่านวัตกรรมสำหรับคนแบบแนนที่แบบแค่หายใจยังเหนื่อยทุกคนก็มาแล้วนะ คือเป็นการที่เราไม่ต้องออกกำลังกายแล้วแค่นอนเฉยๆ สามสิบ นาทีก็สามารถที่จะแบบปั้นก้นปั้นซิกแพคของเราได้แล้ว ก็มาดูกันนะว่าผลจะเป็นยังไงตามแนนกันมาเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้แนนก็อยู่ที่เชอร์คลินิกแล้วนะคะทุกคนคือดีมากๆเลยวันนี้แนนมาทำซิกแพคนะคะ แล้วก็ปั้นก้นกันนิดนึง ก็เขาบอกว่าเครื่องเนี้ยคือมันจะจำลองการออกกำลังกายของเรานะโดยการผ่านคลื่นแม่เหล็กนะทุกคน คือเวลาเราติดเครื่องเนี่ยมันก็จะเหมือนเราซิทอัพอะทุกคน ถ้าติดตรงนี้ก็จะเหมือนเราซิทอัพสามหมื่นครั้งนะทุกคน ถ้าติดข้างหลังก็เหมือนกับเรา squat เหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าระหว่างทำจะเป็นยังไง แล้วจะรู้สึกยังไงแนนจะเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะว่าเออมันจะมันจะดีไหมมันจะเจ็บไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวยังไงเราไปตามกันค่ะ
พอมาถึงขั้นตอนนี้นะ พี่ๆเขาก็จะให้เราถอดเสื้อนอกออกเนอะ แล้วก็เอายางยืดมารัดในบริเวณที่เราจะทำนะ จริงๆแล้วว่าตัวหัวที่จะทำบริเวณตรงซิกแพคอะสามารถทำได้สองหัวเลยนะ แต่ด้วยอันเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับขนาดของบุคคลน่ะ ของแนนมันติดได้แค่เครื่องเดียว เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปโดนตรงกระดูกซี่โครง แล้วมันก็เวลามันทำงานมันก็จะเจ็บนะทุกคน พอติดเครื่องมือเสร็จนะ พี่เขาก็จะเริ่มปรับตัวเครื่องนะ อันเนี้ยมันสามารถทำได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเลยนะ แต่ว่าจริงๆที่แนนถามพี่เขาอะ พี่เขาแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เห็นผลนะ เราต้องทำประมาณ ห้าสิบ อัพขึ้นไป เขาก็จะค่อยๆปรับตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วเขาก็คอยถามว่าเราไหวไหม เราไหวไหม อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแนนก็ปรับไปถึงหนึ่งร้อยเลยนะ คือแนนคิดว่าสำหรับหน้าท้องนะ หนึ่งร้อย สำหรับแนนคือมัน มันคือชิลมากๆเลยอะ แนนคิดว่าครั้งหนึ่งเราแบบเสียเงินมาทำแล้วอะ เราก็อยากจะรู้ว่าแบบเออเต็มประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้าง มันจะได้ผลจริงๆไหม คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปไหม แนนก็แนะนำนะ จริงๆแล้วคือแบบถ้าสมมุติว่าอดทนได้หรือว่าแบบทนไหวอะ หนึ่งร้อยไปเลยทุกคน คุ้มค่าจริงๆระหว่างทำก็ชิลๆนะ ก็นั่งเล่นมือถือนั่งกดอะไรไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ตอบแชทตอบไลน์เล่นไปทุกโซเชียลเลยทุกคน พอเราทำซิกแพคเสร็จนะทุกคน เขาก็จะมาเปลี่ยนเครื่องเพื่อทำก้นให้เรานะ คือแนนจะบอกว่าก้นกับซิกแพคเป็นอะไรที่คนนิยมทำกันมากๆเลย มันเป็นอะไรที่ต้องมีสำหรับผู้หญิงอะ
ฮัลโหลทุกคนแนนจะมารีวิวเครื่องเจ้าเครื่องไฮเฟมนะที่แนนเข้าไปทำมาเมื่อวานนี้เนาะมีคนถามแนนมาเยอะมากว่าแบบเออมันเป็นยังไงทำแล้วดีไหมรู้สึกยังไงคือแนนจะบอกว่าเครื่องนี้มันการทำงานของมันอาจจะคล้ายๆกับการกระตุ้นไฟฟ้านะทุกคนการกระตุ้นไฟฟ้าสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเทคโนโลยีเนี่ยมันมีมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะแต่ว่าพวกออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็หลายๆคลินิกก็เริ่มเอาเข้ามาแล้วนะแนนไปทำที่เชอร์คลินิกนะคะทุกคนอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะคือพี่ๆเขาก็น่ารักมากคือเข้าไปปุ๊บเขาก็จะถามว่าเออเรามีโลหะในตัวมีตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยในตำแหน่งที่เราจะทำคือถ้าไม่มีก็คือไม่ต้องไม่ต้องถอดเสื้อไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อเลยทุกคนก็สามารถทำที่ชุดนี้ได้เลยของแนนเข้าไปก็คือทำเลยตอนแรกอ่ะมันจะมีเลเวลระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะทุกคนคือพี่เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันเห็นผลอ่ะก็จะต้อง ในเลเวลที่แบบห้าสิบ up ขึ้นของแนนอ่ะก็ทำไปเลเวลร้อยเลยนะทุกคนคือเขาจะค่อยๆปรับระดับนะเขาจะถามว่าเราไหวไหมเราไหวไหมเราไหวไหมแล้วก็ปรับระดับไปเรื่อยๆคือพี่เขาก็ค่อนข้างตกใจนะที่แนนสามารถทำได้แบบหนึ่งร้อยเลยเต็มประสิทธิภาพของเครื่องเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าแบบคนที่จะทำได้อะส่วนมากก็ต้องแบบเป็นคนที่แบบเล่นแบบเล่นออกกำลังกายอยู่แล้วเล่นกล้ามอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแนนไม่ได้คนออกกำลังกายเลยนะทุกคนคือสามารถที่จะแบบหนึ่งร้อยได้เหมือนกันคือมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นตอนแรกเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยชินแต่ผ่านไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มแบบเออเราชิลมากขึ้นเราสามารถที่จะแบบทำได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือหลักการทำงานของเขาอะค่ะทุกคนมันจะคล้ายๆกับว่าเป็นเครื่องที่ฟอร์สให้เราแบบเกร็งกล้ามเนื้อคือเราไม่ได้แบบไปนอนชิลๆคือมันนอนชิลๆเหมือนกันแต่ว่านอนไปเกร็งไปอะทุกคนเกร็งตามจังหวะของเครื่องพอมันวืดวืดพอวืดแรงๆเนี่ยมันก็เราก็จะต้องเกร็งมากๆแล้วก็ปล่อยเกร็งแล้วก็ปล่อยคือตามจังหวะของเครื่องตามจังหวะเสียงนั้นเลยทุกคนคือเหมือนแบบ เหมือนเราได้ออกกำลังกายอะแต่มันมันมันเหนื่อยนะแต่มันไม่มีเหงื่อมันมันรู้สึกว่าเออเราเหนื่อยที่เราต้องเกร็งหยุดเกร็งหยุดเกร็งหยุดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหน้าท้องนะทุกคนแนนว่าแนนชิลมากเลยนะกับหน้าท้องแต่แบบว่าพอเริ่มมาทำตรงก้นอะไรอย่างเงี้ยแนนรู้สึกว่าแบบร้อยหนึ่งมันไม่ไหวจริงๆทุกคนคือมันแบบหืมสั่นสะเทือนไปทั้งล่างเลยนะทุกคนคือแบบว่าเหมือนแบบทำพอมันแบบวืดทีนึงมันแบบสั่นแบบโห รับได้น้อยมากทุกคนแนนก็เลยปรับระดับไปอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่านะทุกคนก็ก็ถือว่าไม่แย่มากนะเขาบอกว่าประมาณห้าสิบกว่าก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยอันนี้แนนไปแปดสิบกว่าก็ก็โอเคนะก็ยังก็ยังได้อยู่นะสำหรับคนไม่ออกกำลังกายอย่างแนนนะมันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเลยอะแต่สำหรับใครที่แบบว่าออกกำลังกายอยู่แล้วอยากจะทดลองทำแนนว่าอาจจะได้ผลดีกว่าแนนนะอาจจะได้ผลมากกว่าแนนด้วยแนนอาจจะผอมแบบผอมแห้งๆนะทุกคนเพราะแนนควบคุมอาหารอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องออกกำลังกายเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่สามารถออกกำลังกายได้คุมอาหารได้แล้วทำเจ้าเครื่องนี้ด้วยนะแนนว่าแบบโห
Okay.
work เลยทุกคนกล้ามมาแน่นอนบิกินี่ซิกแพคต้องมาแน่ๆอ่ะ ส่วนถ้าถามว่าแนนทำที่ไหนนะแนนทำที่เชอร์คลินิกแถวบางนานะทุกคนเซ็นทรัลบางนาเลยอยู่โซนออฟฟิศนะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะเดี๋ยวยังไงแนนจะทิ้ง contact ไว้ทางด้านล่างนะคะเกี่ยวกับคลินิก ก็คลิปนี้แนนก็ไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากให้แนนพาไปทำสวยไปทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาทางด้านล่างนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แนนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะยังไงวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย